สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ ผมก็จะมารีวิวเกม Tap Titans ให้ทุกคนได้รับชม ในวันนี้ผมก็จะมาแนะนำในส่วนของ Artifact นะฮะ หลายๆคนคงสงสัยครับว่าแต่ละ Artifact นะครับที่เรามีเนี่ย มันช่วยอะไรกันแน่นั่นเองครับผม วันนี้ผมก็จะมา ไขกระจ่างนะครับ ให้ทุกคนได้รู้กันนะครับว่ามันเพิ่มหรือบวกอะไรให้เรา นั่นเองครับผม ก่อนอื่นเลยเนี่ย การที่เราจะได้เจ้าหัวใจสีแดงครับ เพื่อใช้ในการซื้อหรืออัปเกรด Artifact ของเราเนี่ย ทุกคนก็คงรู้ดีนะครับว่ามันได้มาจากการจุตินะครับ ก็คือ เจ้า Press Type ตัวนี้นั่นเองครับผม unlock ที่เลเวล600 นะฮะ โอเคครับ ยิ่งเราผ่านด่านไป เยอะๆ ผ่านด่านไป สูงๆเนี่ย เราก็จะทำให้เราเนี่ย ได้หัวใจเยอะตามไปด้วยนั่นเองครับ เรามาดูกันเลยครับว่าแต่ละ Artifact ที่ผมมีเนี่ย มันบวกอะไรบ้าง นะฮะ อันแรกเลยเนี่ยก็คือ Saintly Shield นะครับ เป็นสกิล เป็น Artifact ที่ช่วยให้ลด cooldown สกิล Heavenly Strike นะครับ ก็คือสกิลนี้ฮะ สกิลนี้ครับผม ทำให้ลด cooldown ลงไป 50% ครับ ถ้าอัพเต็ม มันจะทำ ครับผม ก็คือสกิลเราจะใช้เร็วขึ้นอีกเท่าตัวเลยครับ นะฮะ ต่อมา ลบ cooldown 50% ของสกิล War Cry นะครับผม เนี่ยฮะ สกิลนี้ครับผม นี่ครับ เห็นไหมครับ เวลาสมมติผมกดใช้สกิลให้ดูนะครับ ใช้สกิล War Cry นะครับ เนี่ยมันก็จะมีเวลาในการใช้ของมัน 30 วินะครับ นี่นะตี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  เนี่ยครับ หลังจากที่เราใช้มันจะมี cooldown อยู่ 14 นาทีครึ่งนะครับ อันนี้ปกติแล้วมันจะอยู่ที่ 30 นาทีนะครับ แต่เนื่องจากผมมีเจ้า Artifact ตัวนี้ครับ มันก็เลยลด cooldown ลงไปครึ่งนึง ก็เหลือ14 นาทีครึ่งนั่นเองครับ ก็นี่ครับ มันจะเป็นแบบนี้นั่นเอง ต่อมา Ring of Wondrous นะฮะ Charm ก็ เจ้า Artifact นี้ก็จะช่วย ลด เงินที่ใช้ในการอัปเกรดต่างๆครับ ให้ใช้เงินที่น้อยลงนะนั่นเองครับผม เนี่ยครับ พวกอัปเกรด ไม่ว่าจะเป็นพรของเรา Heavenly Strike skill เนี่ย พวก skill หรือไม่ว่าจะเป็นการอัปเกรดฮีโร่ด้วยครับ ก็จะใช้เงินที่น้อยลงกว่าเดิมนะฮะ ตามเปอร์เซ็นต์ที่มันบอกไว้นะครับ ยิ่งอัพเยอะก็ใช้เงินน้อยครับในการอัปเกรด ถือว่าดีครับผมแนะนำให้หาติดไว้นะครับ เพราะว่าเราจะได้ซื้อฮีโร่เก่งๆได้ไวขึ้นนั่นเองนะฮะ ต่อมาครับ Future Fortune ก็จะบวก Gold Collection ครับ เป็นเปอร์เซ็นต์นะฮะ ก็หมายความว่าทุกครั้งที่เราได้รับเงินครับ ไม่ว่าจะทางไหนครับ ไม่ว่าจะได้จากอะไรนะครับ เราก็จะได้เงินเยอะขึ้นไปอีกตามจำนวนเปอร์เซ็นต์ที่เราอัปเกรดไว้นะฮะ โอเค ต่อมา Survivor Shield เป็น Artifact ที่ช่วยเพิ่มเวลาในการตีบอสมากขึ้นครับ ให้มากขึ้นนะฮะ จากที่เรามีเวลาในการตีบอส 30 วินาทีนะฮะ มันก็จะบวกเพิ่มไปอีกนะครับ ตามเปอร์เซ็นต์ที่เราอัปเกรดไปนะฮะ แต่ผมว่าเจ้าตัวนี้ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ครับ เพราะว่ายังไงถ้าเกิดเราตีแรงอยู่แล้วเนี่ย เราก็ใช้เวลาในการตีแป๊บเดียวถูกไหมฮะ ก็อาจจะไม่จำเป็นสักเท่าไหร่นะครับ แต่จะมีติดไว้ก็ได้ครับ ไม่เสียหาย ต่อมา Night Shield ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งครับ ที่ช่วยให้เราเก็บเงินได้ไวขึ้นและได้เยอะขึ้นนะครับ ก็คือแต่ตัวนี้จะเฉพาะเจาะจงไปที่บอสนะฮะ ก็คือมันจะทำให้เราได้เงินจากบอสเนี่ยมากขึ้นครับ ตามเปอร์เซ็นต์ที่เราอัปเกรดไปนะครับ ของผม 1,000% ก็คือเงินจะได้เยอะขึ้นอีก 1,000% จากเดิมนะฮะ ที่เคยได้ ก็จัดว่าดีครับ เพราะว่าบอสเนี่ยจะเป็นตัวที่ drop เงินเยอะที่สุดครับผม ถ้าเป็น monster ปกติตาม map เนี่ยครับ ปกติทั่วไปจะได้เงินนิดเดียวครับ นิดหน่อยฮะ ได้เงินเล็กน้อยก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากมายครับ แต่เงินหลักๆของเราที่ได้มาเนี่ย ก็คือจะมาจากบอสเนี่ยแหละฮะ จะมาจากบอสเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ มันจะ drop เงินเยอะมากเลย ตัวนี้ก็จะช่วยให้เราได้เงินเยอะขึ้นครับจากบอส ต่อมาครับ Crafter Elixir นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการเพิ่มเงินที่เราได้ในขณะที่เราเล่นนะครับ ในขณะที่เราเล่นเท่านั้นนะครับ ทำให้เราได้เงินเยอะขึ้นตามเปอร์เซ็นต์ที่มันบอกไว้เช่นกันนะฮะ ตัวนี้ Teacher of the Maker นะครับ ก็คือจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ DPS ของเราฮะ ให้มากขึ้นครับตามเปอร์เซ็นต์ครับ จัดว่าดีฮะ DPS ก็คือเป็นค่าโจมตีของฮีโร่ของเราครับ เห็นไหมฮะ จะเขียนว่า damage per second เป็นพลังโจมตีที่เรามีต่อวินะฮะ โอเค มันจะเพิ่มพลังโจมตีให้เราสูงขึ้นนะครับ ช่วยได้ทำให้เราตีแรงขึ้น ต่อมา Drunken Hamster ไอ้ Hammer Hamster <laughs> ทุย Drunken Hammer นะฮะ เป็น Artifact ที่ช่วยให้ เพิ่มพลังโจมตีในการ tap ของเราครับเนี่ย เพิ่มพลังโจมตีหลักตัวหลักของเราครับ ทำให้เรา tap damage ได้แรงขึ้นนะฮะ ก็จะฆ่าบอสได้ไวขึ้นนั่นเอง ต่อมา Barbarian Metal ครับ เป็น artifact ที่ช่วยลด cooldown เช่นกันครับ เป็นลด cooldown skill Berserker Rage นะฮะ ก็คือ Berserker Rage ก็ตัวนี้ฮะ ทำให้มัน cooldown ไวขึ้นนะฮะ ต่อมาครับ Undead Aura ตัวนี้ ผมเอาไปเยอะเลยเพราะว่าคิดว่ามันสำคัญพอสมควรเลยครับ เพราะว่า มันจะเพิ่มจำนวนหัวใจที่เราได้ในการจุติเนี่ยเยอะขึ้นครับ จากที่เราจุติรอบหนึ่งได้ 300 ถูกไหมครับ ถ้าเกิดเรา อัปเกรดไปจน 100% เนี่ย จะอัปเกรด artifact ตัวเนี้ยให้มันเป็นบวก 100% เนี่ย ก็จะทำให้เราได้เพิ่มให้หัวใจเนี่ยเพิ่มเป็นอีกเท่าตัวครับ เป็น 600 อะไรเงี้ยครับ เราจะได้หัวใจเยอะขึ้นครับ ต่อมา Hero Trust ก็คือเป็น artifact ที่ช่วยให้เพิ่ม crit damage ของเราครับ critical damage ให้แรงขึ้นครับ เห็นไหมครับ 400% ก็คือ 4 เท่าเลย แรงขึ้นนะฮะ จัดว่าดีเลยครับ ผมว่าสำคัญมากเลยฮะตัวนี้ เพราะด่านหลังๆเนี่ยเราจะเน้น damage ที่เป็น critical ซะส่วนมากครับในการโจมตี เพราะตีธรรมดาจะไม่ค่อยเข้ากันแล้วนะฮะ ต่อมา Chest of Contentment นะฮะ ก็คือ เจ้ากระเป๋าเขียวเนี่ย ช่วย เพิ่ม Gold Treasure Box Chance ก็คือเพิ่มโอกาสในการเจอกล่องทองนะฮะ นี่ฮะ จากที่เราเล่นไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะมี บ่อยครั้งที่เราจะเจอกล่องทองกล่องใหญ่ๆครับ ซึ่งกล่องนั้นเนี่ยจะช่วยให้เราอะ ได้เงินเยอะกว่าเดิมนะฮะ กล่องนั้นเนี่ยจะ drop เงินเยอะมากครับ ก็ตัวนี้ก็จะทำให้เรามีโอกาสเจอกล่องนั้นบ่อยขึ้นนะฮะ ต่อมา Dark Cloak of Life นะฮะ เป็น Artifact ที่ช่วยลดเลือดของบอสนะฮะ ลงตามเปอร์เซ็นต์ที่มันบอกนะฮะ สมมติถ้าเราอัพเต็ม 25 นะฮะ มันจะลดได้ไปถึง 50% ก็คือครึ่งหนึ่งนะฮะ สมมติเลือดบอสของคุณ 2 ล้านอย่างเงี้ย โดยปกติใช่ไหมฮะ ถ้าเราอัพตัวปุ๊บ 50% มันก็จะบอสตัวนั้นก็จะเลือดเหลือล้านหนึ่ง แต่ไม่ใช่ มันไม่ได้ลดเพียงแค่บอสตัวเดียวนะครับ แต่ลดบอสทุกด่านเลยครับผม ให้ลดพลังเหลือครึ่งหนึ่ง ทำให้เราเนี่ยฆ่าบอสได้ง่ายขึ้น ผมคิดว่ามันก็ดีนะ ดีอยู่เหมือนกัน ต่อมา Warrior Revival นะครับ ก็คือตัวนี้จะช่วย จากที่เราทราบครับ ฮีโร่ของเรามีการตายด้วยนะฮะ เพราะว่าจะตายได้ก็ต่อเมื่อบอสตี ถูกไหมครับ ถ้าเกิดในกรณีที่เราฆ่าบอสช้าเนี่ย มันจะมีโอกาสที่บอสสวนเรามา แล้วฮีโร่เราจะตาย เจ้าตัวนี้ก็จะทำให้ เวลาในการฟื้นคืนชีพของฮีโร่เราเนี่ยเร็วขึ้นครับ จากที่ฮีโร่เราตายปุ๊บ บางคนอัพเลเวลเยอะๆเนี่ย มันใช้เวลาฟื้นคืนชีพถึง 24 ชั่วโมง ก็คือ 1 วัน บางคนก็รอไม่ไหวใช่ไหมฮะ ก็เจ้าตัวนี้ก็จะลด ระยะเวลาในการ ฟื้นคืนชีพเนี่ยให้น้อยลงนะฮะ ถ้าอัพเต็มก็ 50% ก็ลดลงได้ครึ่งหนึ่งเลย ก็จัดว่าดีฮะ โอเคครับ และสุดท้ายเนี่ย ทุก Artifact ครับ เขาจะมีบวก All Damage ให้เราด้วย เห็นไหมครับ จะบวกกันมากน้อยแตกต่างกันไปครับ แล้วแต่ Artifact แล้วมันจะบวกคิดรวมไว้ให้ตรงข้างหน้าเรานะครับ เห็นไหมบวก 5,828% All Damage ก็จะทำให้ Damage โดยรวมของเราแรงขึ้นนะครับ ทั้งฮีโร่และตัวเรานั่นเอง วันนี้ผมก็มารีวิว Artifact ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมี Artifact ได้ Artifact อะไรใหม่ๆมา ผมจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกันครับ แล้วก็ได้รู้กันนะครับว่ามันช่วยอะไรเรา และมันดีกับเรายังไงนะฮะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้เล่นเกมกันอย่างสนุกสนานครับผม อย่าติดกันจนเกินไปนะครับ เดี๋ยวนิ้วล็อก <laughs> นะฮะ โอเค วันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ